DB eFootball สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่ง เติมเกม eFootball Mobile ถูกปลอดภัยเพราะ DB ก็ใช้อยู่ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดได้ที่ใต้คลิปนะครับผมกราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอพาทุกท่านมารับชมคู่ชิงชนะเลิศแล้วครับในซีซั่น DB 32 ทีมนะซีซั่นที่ 60 แล้วครับแต่ว่าในวันนี้นะครับไม่ใช่ซีซั่นฟรีสไตล์นะจะเป็นซีซั่น Dream Team ไทยลีกนะครับผมใช้นักเตะได้แค่การ์ด standard เท่านั้นแหละครับนักเตะเนี่ยต้องเล่นอยู่ในไทยลีกเท่านั้นนะต่างชาติเนี่ยลงได้ 7 คนแล้วก็ตัวไทยเนี่ยลงได้ 4 คนแล้วครับเงื่อนไขก็ประมาณนี้นะครับผมโดยคู่ชิงในวันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณสุภสินครับหรือว่าสุภสินจากคลับ SMT นั่นเองแหละครับนี่คือดีกรีแชมป์ประเทศไทยคนล่าสุดณปัจจุบันนะทางด้านคุณสุภสินแหละครับเพราะว่าเพิ่งคว้าแชมป์รายการ EMTC ที่จัดโดย E-League Thailand ไปเนาะถือว่าฝีมือเนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนแล้วครับแล้วคู่ชิงของเขาในวันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณต่อเมืองแหละครับจากคลับ JAAB eSport เนาะโอ้โห comeback เข้ามาชิงได้แล้วครับทางด้านคุณต่อเมืองเดี๋ยวเรามาดูสถิติการแข่งขันของทั้งสองคนกันก่อนนะครับเริ่มที่ฝั่งคุณต่อเมืองนะเข้าชิงไปทั้งหมด 17 ครั้งได้แชมป์มา 12 สมัยนะแล้วก็รองแชมป์อีก 5 ครั้งแล้วครับเป็น sub rank อันดับ 8 ในรายการ DB ส่วนทางด้านคุณสุภสินจากคลับ SMT นะครับนี่เป็นการลงแข่งครั้งแรกแล้วก็เข้าชิงครั้งแรกเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าลงปุ๊บเข้าชิงปั๊บเลยทางด้านคุณสุภสินนะถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับเอาละครับคู่ชิงชนะเลิศ Dream Team ไทยลีกครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จและจะสนุกสุดมันแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู11ตัวจริงของทางด้านคุณต่อเมืองก่อนนะครับจะมาในแผน 4-2-3-1 แล้วครับ long ball counter นะก่อนอื่นนะครับขอชี้แจงนิดนึงนะครับว่านักเตะไทยเนี่ยผมไม่รู้จักนะบางคนเนี่ยอ่านผิดอ่านถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วครับเริ่มที่ผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านนิวอีเซริสแหละครับส่วนคู่เซนเตอร์นะครับจะเป็นทางด้านอีบิซ่ายืนคู่กับเอเวอร์ตันนะครับผมส่วนแบ็คขวาจะเป็นทางด้านบุคลีเหลี่ยมดีแหละครับด้านซ้ายจะเป็นธีรทรบุญมาทันส่วนคู่กลางนะครับจะเป็นทางด้านปีเตอร์ยืนคู่กับโกรันเกาสิทธิ์แหละครับส่วนกลางลูก3คนนะครับจะเป็นทางด้านชานรงค์ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาจะเป็นชนาทิพย์สงกสินหรือว่าเมสซี่เจนั่นเองนะส่วนตรงกลางนะครับจะเป็นเกอร์สันโรดิเกสแล้วครับแล้วก็หน้าเบ้าคนเดียวในเกมนี้นะครับจะเป็นลาเนียลแล้วครับยืนค้ำแบบโดดๆเลยในเกมนี้ส่วน11ตัวจริงของทางด้านคุณสุภสินนะครับจะมาในแผน 5-1-2-2 long ball counter แล้วครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านปิติวัฒน์คำใหม่นะครับส่วน3เซนเตอร์นะครับจะเป็นเวนเดียลด้านซ้ายแล้วก็ตรงกลางจะเป็นเอ็นดีเยส่วนด้านขวาจะเป็นโกมินนะครับผมแบ็กซ้ายนะครับจะเป็นสารัตปองสุวรรณแหละครับหรือว่าพี่ปื้มนั่นเองนะส่วนด้านขวาจะเป็นสุมนันท์นะครับส่วนกลางรับคนเดียวในเกมนี้นะครับจะเป็นทางด้านวีระเทพแหละครับแล้วก็กลางลูกด้านขวาจะเป็นทางด้านเนเกป้าครับส่วนคู่หน้าเป้านะครับจะเป็นทางด้านสุพนัทเหมือนตายืนคู่กับเกอร์สันโรดิเกสนะครับผม สวัสดีครับ DB ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่ชิงชนะเลิศแล้วครับ ในซีซั่น Full Team Dream Team ไทยลีกเนาะ คู่ชิงในวันนี้จะเป็นทางด้านคุณต่อเมืองฮะจากคลับ JAAB อีสปอร์ตจะเจอคุณสุภสินจากคลับ SMT เอาครับเกมเริ่มไปแล้วจะเป็นทางด้านคุณต่อเมืองนะได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวาแล้วครับมาในชุดสีฟ้าของระยอง FC นะ ส่วนทางด้านคุณสุภสินเนี่ยจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีแดงของทางด้านสุโขทัยนะครับผม เอาครับคู่ชิงชนะเลิศดรีมทีมไทยลีกแล้วครับคู่นี้ ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆนะบอกได้เลย เรียกได้ว่าใช้นักเตะเนี่ยเท่าเทียมกันเลยนะเป็นนักเตะการ์ดไทยลีกเท่านั้นแหละครับแล้วก็ต้องเป็นการ์ด standard เท่านั้นเนาะห้ามใช้นักเตะ Showtime แล้วครับอันนี้คือจะเป็น standard ล้วนๆนะโอ้โหสู้แล้วก็วัดฝีมือไปเลยฮะ เอาว่าฟังคุณต่อเมืองลูกนี้ ย้อนกลับมาที่ชานรงค์ฮะ ตีเข้าในมาแล้วครับเจชนาทิพย์สงกสินจะเล่นยังไงเอาละครับเกอรานลูกนี้ได้ใส่ขวาเรียบติดเซฟโอ้โห จังหวะแรก แม่ได้2ไกลแล้วครับทางด้านคุณต่อเมือง ดูอีกครั้งครับผมชนะทิพย์แปะคืน double touch แล้วก็โอ้โห2ไกลติด dipping shot ด้วยครับแต่ว่าบอลเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าไม่หนีมือเท่าไหร่นะ ยังปฏิเสธออกไปได้ครับ เอาครับธีรทรบุญมาทันครับโกอุ้ม จะเปิดเข้ามาลุ้นด้วยเท้าซ้ายวาดเข้ามาโค้งโค้งโอ้โหไม่ได้มงแถว2เป็นทางด้านคุณสุภสินเก็บได้แล้วครับสุพนัทเหมือนตาลูกนี้โอ้โหแม่ บอลเนี่ยมีแฉลบหน่อยๆนะเก็บเล่นไม่ได้จังหวะ2เอาครับฝั่งคุณต่อเมืองมาต่อเนื่องแล้วครับต่อเมืองมาต่อเนื่องจี้ออกมาโอ้โหงัดลูกนี้โดนทำลายไปก่อน แล้วจังหวะนี้ยังมาเข้าทางแล้วครับลาเนียลแปะคืนลูกนี้ชานรงค์ลองงัดมาที่ลาเนียลเอาละครับปาดเข้ามาที่จุดนัดพบโอ้โห บอลเนี่ยมันลึกไปหน่อยครับเขาเรียกว่ากึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามานะ ไม่รู้จะยิงหรือจ่ายครับเมื่อกี้แต่ว่าบอลเนี่ยโอ้โหมันลึกไปหน่อยครับ เอาครับยังขึ้นหนึ่งไม่ได้แล้วครับฝั่งคุณต่อเมืองถือว่าได้กดดันต่อเนื่องแล้วครับ เอาครับฝั่งคุณสุประสินยังเก็บเล่นไม่ได้จังหวะนี้เกมยังเป็นของคุณต่อเมือง งัดมาที่เอาละครับลูกนี้ลาเนียลจะพลิกได้หรือเปล่าลองงัดมาโกลานลูกนี้โอ้โหเก็บเล่นไม่ได้จังหวะ2มาที่เนเกบ้าเอาละครับลูกนี้จะพลิกโอ้โหไม่ผ่านธีรทรแล้วปาดมาแล้วครับจุดนัดพบลูกนี้โอ้โห แม่บอลมันลึกไปหน่อยอีกแล้วครับ ขาดเกินไปหน่อยครับเกมรุกของคุณต่อเมืองยังหาจังหวะจบไม่ได้แล้วครับฝั่งคุณสุประสินจะได้สวนจะมีเปรี้ยงเดียวจอหรือเปล่าเอาละครับลูกนี้โยกเข้าขวามาได้สวยจะเล่นยังไงจ่ายออกมาโอ้โหไม่ถึงสุพนัทนะแม่ แล้วชนะทิพย์เก็บจังหวะ2ได้ลูกนี้มงย้อนมา ลาเนียลจะพลิกได้หรือเปล่าครับนี่คือตัวความหวังของคุณต่อเมืองเลยก็ว่าได้ครับลาเนียลนะ เอาครับปีเตอร์เอาละครับลูกนี้ม้วนจ่ายช่องมาได้สวย killer pass เอาละครับเกอร์สันโลดิเกตแล้วก็เรียบลอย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 โชโคย มาเลยเว้ยเอาจนได้นะครับทางด้านคุณต่อเอ๋ยต่อเมืองฮะ ดูว่าลูกนี้จ่ายช่องมาได้สวยแล้วก็จิ้มไปครับโอ้โหบอลเนี่ยติดเซฟแล้วแต่ว่าเอาไว้ไม่อยู่ว่าปิติวัฒน์คำไหม สุดท้ายเนี่ยทะลุผ่านบล็อกเข้าไปได้ครับดูอีกครั้งครับพลิกหนึ่งจังหวะแล้วก็รอเพื่อนเติมนะ มาที่เกอร์สันโรดิเกสเติมเข้ามาแล้วก็ยิงเข้าไปครับแม่ พยายามจะเซฟแล้วแต่ว่าบอลเนี่ยมาลอดวางขาแฉลบหลังแล้วก็เข้าไปลูกนี้ เอาครับเกมเปิดแล้วครับแบบนี้เป็นทางด้านคุณต่อเอ๋ยต่อเมืองขึ้นนำไปก่อนนะ ขึ้นนำทางด้านคุณสุภสินแชมป์ EMTC ไปแล้วตอนนี้ ถือว่าเป็นแชมป์คนล่าสุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ทางด้านคุณสุภสินนะครับ เอาครับลูกนี้จะเล่นยังไงลองงัดมาแล้วครับเกอร์สันโลดิเกสได้ตวัดโอ้โหลูกนี้ แม่ถือว่าโอ้โหไอเดียดีมากครับจังหวะงัดมานะแต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยจบไม่ดีเท่าไหร่อะยังปรับองศาให้ตรงกรอบไม่ได้แล้วครับในเกมนี้ เอาฝั่งคุณต่อเมืองจะตั้งเตะขึ้นมา น่าจะเล่นสั้นแล้วครับ เล่นสั้นๆมาแล้วครับด้านซ้าย เอเวอร์ตันนะลูกนี้ออกซ้ายมาที่ธีรทรบุญมาทัน จ่ายมาที่ชานันลงจะพลิกหรือเปล่าดึงจังหวะรอเพื่อนเติมจ่ายมาแล้วครับลูกนี้ปีเตอร์ส่งต่อธีรทรบุญมาทันโกอุ้มมาแล้วครับมาที่ปีเตอร์อีกครั้งหนึ่งลูกนี้มีปาดเข้ามาแล้วก็เจชนะทิพย์โล่งๆแล้วก็เรียบจังหวะ2ซ้ำไม่เหลือโอ้โห เป็น2-0เลยครับแม่ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับธีรทรส่งต่อให้กับปีเตอร์ตวัดกลับมาเชียร์ชนะทิพย์ยิงจังหวะแรกติดเซฟแล้วก็จังหวะ2ตามมาซ้ำได้ครับ โอ้โห โดนไป2ครั้งก็ไม่รอดแล้วครับปิติวัฒน์คำไหม ดูอีกครั้งครับผมยิงจังหวะแรกด้วยขวาติดเซฟจังหวะ2ครับบอลย้อนกลับมาเข้าทางเนาะตวัดด้วยเท้าซ้ายเข้าไปลูกนี้ เอาครับเจชนะทิพย์สงกสินครับยิงประตูที่2ให้กับคุณต่อเมืองนะหนีห่างคุณสุภสินไปแล้วตอนนี้ แล้วต้องปรับโดยด่วนแล้วนะทางด้านคุณสุภสินเนาะแก้ไวสัดด้วยในเกมนี้ แม่29 นาทีครับโดนนำไป 2-0 แต่ว่ายังมีเวลาครับ เขาทำได้เราก็ต้องทำได้เนาะ ปรับแผนนับจากหลัง5เล่นเป็น 4-2-3-1 เหมือนกับคุณต่อเมืองเลยเนาะ ใช้แผนเดียวมาสู้แล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะปรับทัพยังไงฮะทางด้านคุณสุภสินถือว่าต้องแก้ไวเหมือนกันนะในเกมนี้ถือว่าคุณต่อเมืองเนี่ยทำเกมได้ดีนะในช่วง29 นาทีแรกฮะ แม่มีโอกาสเยอะแล้วก็ทำได้แล้วครับส่วนทางด้านคุณสุภสินเนี่ยมีโอกาสยิงไป1ครั้งนะลูกตีเสมอแต่ว่าทำไม่ได้นะสุดท้ายเนี่ยก็มาโดน 2-0 เลยแหละครับ ระหว่างรอทั้งคู่ปรับเปลี่ยนนะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมใครที่กำลังมองหาประสบการณ์แล้วก็อยากลงแข่งขันในรายการ DB นะครับก็มาสมัครกันได้นะที่เพจ DB eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับผมหรือว่าลองกดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับผมแปะไว้เรียบร้อยแล้วลองมาสมัครกันเยอะๆนะครับผม เอาครับ ฝากรายการเสร็จก็เสร็จพอดีครับคู่นี้กลับมาชมกันต่อแล้วครับเปลี่ยนทางด้านบาโจลงมาด้วยทางด้านคุณสุภสินนะ เอาครับมาดูเพลงนี้ครับมาดูกันว่าจะตีเสมอได้หรือไม่ลูกนี้ได้แปแล้วก็ตีเซฟจังหวะ2ซ้ำโอ้โห มาแล้วครับโอ้โหตีไข่แตกได้สำเร็จแล้วครับทางด้านคุณสุภสินพงษ์สุวรรณนะ จากเนเกบ้าแล้วครับ ดูอีกครั้งครับผมสุพนัทพลิกมาแล้วก็ดึงจังหวะโยกเข้าซ้ายแล้วแปรติดเซฟจังหวะ2ครับโอ้โหบอลกระดอนมาเป็นใจนะมาเข้าทางทางด้านเนเกบ้าซ้ำเข้าไปลูกนี้ ดูอีกครั้งครับผมจอห์นบาโจจ่ายมาสุพนัทเหมือนตา พลิกโยกเข้าขวาแล้วก็โยกมาซ้ายครับยิงจังหวะแรกติดเซฟแล้วก็จังหวะ2เนี่ยโชคร้ายไปหน่อยฝั่งคุณต่อเมืองแล้วก็เป็นโชคดีของทางด้านคุณสุภสินแล้วครับ เอาครับเกมกลับมาเป็น1-2ครับตอนนี้การเปลี่ยนตัวของคุณสุภสินเนี่ยถือว่าแสดงผลอย่างรวดเร็วเลยครับ ตีไข่แตกได้สำเร็จนะไล่มาเป็น1-2ครับตอนนี้ ส่วนทางด้านคุณต่อเมืองครับมีการหยุดนิดนึงครับเมื่อกี้แล้วก็ไปส่องแผนเพื่อนเนาะ เอาครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับกลับมาชมกันต่อแล้วครับ ฝั่งคุณต่อเมืองได้ครองบอลนะลูกนี้โยกซ้ายโยกขวาจ่ายมาที่เกอร์สันโรดิเกต ชาญนรงค์เอาแล้วครับได้ช่องลูกนี้ลาเนียลถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับโอ้โห โดนทำลายจังหวะไว้นิดนึงอะ ฝั่งคุณสุภสินไม่สนใจไปกันต่อแล้วครับจะได้สวนมาที่แดนกลาง จะเล่นยังไงตรงนี้โยกซ้ายโยกขวาจี้มาคนเดียวโอ้โหจับยาวไปหน่อยจังหวะ2แล้วฝั่งคุณต่อลองบอมยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้ถึงหรือเปล่าไม่ได้ครับ โดนเตะมาก่อนแล้วก็เวียเทพป้อมพันธ์นะลูกนี้ เตะย้อนมาต่อครับเอาแล้วครับมาต่อเนื่อง ลูกนี้จะเล่นยังไงครับจ่ายช่องมาที่สุพนัทเหมือนตาลูกนี้ปาดเข้ามาโอ้โหจะให้เนเกบ้า tap in ครับแต่ว่าโดนฝั่งคุณต่อเมืองอ่านไว้ได้แล้วฝั่งคุณต่อเมืองจะได้สวนครับดูว่าตอนนี้ผมเนี่ยเริ่มจะเสียงแหบแล้วครับมาแล้วครับลาเนียลจี้มาคนเดียวแล้วก็ปั่นโค้งเป็น3-1ครับที่คุณต่อเมืองหนีห่างออกไปอีกครั้งหนึ่งครับดูว่าลูกนี้จี้มาคนเดียวเอียงเข้าขวาแล้วปั่นโค้งเลยเหรอครับลาเนียลเนาะ ดูอีกครั้งครับผม ปีเตอร์ส่งต่อมาที่เกอร์สันโรดริเกสตวัดด้วยซ้ายจังหวะเดียว killer pass มาได้สวยครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยโอ้โหลาเนียลมีความเร็วครับ เห็นทางด้านปิติวัฒน์ออกมาแล้วก็โอ้โห เลือกจะหักเข้าขวาแล้วเอียงปั่นแบบเลี่ยนๆเข้าไปเลยลูกนี้ เอาแล้วครับเป็น3-1ฮะโอ้โห ฝั่งคุณสุภสินเนี่ยเพิ่งไล่มาเป็น1-2นะฝั่งคุณต่อเมืองยิงกลับไปอีกแล้วตอนนี้ กลับมาตาม2ลูกอีกครั้งหนึ่งฮะมาดูกันว่าจะไล่มาเป็น2-3ได้หรือเปล่าจ่ายออกมาวีระเทพเบิ้ลมาแล้วครับสุพนัทมาที่จุดนัดพบของเนเกบ้าโอ้โห เอาดิอะไรครับเนี่ยคู่นี้ เรียกได้ว่ามึงทีกูทีผมทีคุณทีเลยฮะโอ้โห ถือว่ามันสุดๆไปเลยครับแม่คู่ชิงดีมไทยคู่นี้ฮะ เดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งฮะ เบิ้ลมาตรงกลางครับลูกนี้จ่ายมาที่วีระเทพส่งต่อครับสุพนัทแล้วก็โอ้โหเนเกป้าครับ แม่ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับเขาเรียกว่าวันทูโอซาคูต่อด้วยจุดนัดพบแล้วครับ ดูครับสุพนัทแล้วก็จ่ายเลยครับแล้วก็พื้นที่โล่งๆแบบนี้อย่างเนเกป้าก็ไม่เหลือนะยิงลอดวางขาเข้าไปด้วยครับ เฮ้ยแบบนี้ก็ได้2ประตูหรือเปล่าครับโอ้โห เอาครับเป็น3-2นะครับที่คุณสุภสินไล่มาอีกครั้งหนึ่งนะ
There will be 3 minutes added time.
โอ้โหมันสุดๆไปเลยครับคู่นี้ ทด3นาทีครับในครึ่งแรกถือว่าเพลินมากนะ แม่แป๊บเดียวครับ มาต่อแล้วครับสุพนัทเหมือนตาส่งต่อเนเกป้าเอาแล้วครับท้ายเกมจะตีเสมอได้หรือเปล่าโอ้โหลูกนี้ธีรทรแม่ยังไปแซะมาได้ครับฝั่งคุณต่อเมืองจะได้สวนมาที่ปีเตอร์ลาเนียลพลิกด้านซ้ายมีเติมขวามีแต่งแต่ว่าลูกนี้โอ้โหโดนอ่านได้แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาไปเลยครับในครึ่งแรก เป็นทางด้านคุณต่อเมืองแล้วครับที่ออกนำอยู่3-2นะจากโอกาสยิง5ครั้งแล้วครับส่วนทางด้านคุณสุภสินนะยิงไป4ครั้งได้มา2ประตู
And a fantastic first half from our boys.
โอ้ โหเป็นฟูลทีมไทยที่โคตรจะมันนะคู่นี้
More action from the second 45 coming soon.
เอาครับยัง ไม่มีการปรับเปลี่ยนแล้วครับในช่วงครึ่งแรกเนาะ เรากลับมาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังสลับฝั่งกันไปที่เรียบร้อย ฝั่งคุณสุภสินเคลียร์บ้างครับวีระเทพป้อมพันธ์จ่ายมาที่จอห์นบัตโจเอาละครับได้วันทูโอสคูกับสุพนัทเหมือนตาดึงจังหวะมาที่เนเกบ้าพลิกจ่ายมาลูกนี้โอ้โหจะคิดหรือพาแต่ว่าโดนอ่านได้จังหวะ2ยังเก็บได้อยู่แล้วครับสุพนัทพลิกมาก็โอ้โหมาจ้าเอกับเพื่อนอีกฮะ แม่ ถือว่าฝั่งคุณต่อเมืองเนี่ยอ่านเกมได้ดีมากนะในเกมรับแล้วครับ ผู้รักษาประตูเปลี่ยนออกขวามาบุคคอลลี่ครับโอ้โห ผ่านไป50นาทีผมเพิ่งได้เห็นแบ็คขวาของคุณต่อเมืองนะตอนนี้ อันนี้ไม่ใช่เล่นนะ <laughs> โอ้โหไม่ได้พากชื่อเลยฮะ เอาครับเกิดสารลุยเกตพลิกซ้ายพลิกขวาโอ้โหม้วนมาได้สวยเอาละครับลูกนี้ด้านซ้ายมีเติมขวามีแต่งมาที่ชนะทิพย์วาดเข้ามาจุดนัดพบโอ้โหมงไม่ได้จังหวะ2แม่ยังไม่มีตัวเติมมาแล้วครับแล้วฝั่งคุณสุภสินจะได้สวน เนเกป้าลูกนี้ด้านขวามีเติมจีมาคนเดียวส่งต่อมาแล้วครับลูกนี้จะพลิกได้หรือเปล่าบาโจเติมมาแล้วแต่ว่าจ่ายมาติดบล็อกหน่อยๆครับ ฝั่งคุณต่อเมืองเอาบอลมาครองอีกครั้งหนึ่งชาญณรงค์จี้มาคนเดียวส่งต่อยาวๆมายังไม่ผ่านนะแม่ คริสเตียนโกมิสแล้วครับในกลางรับนะโอ้โหเปลี่ยนลงมาด้วยฮะ เอาครับได้จี้ต่อเนื่อง จะเล่นยังไงครับด้านขวาจ่ายออกมาสุพนันลูกนี้ดึงย้อนกลับมาก่อนแล้วครับจ่ายเข้ามาในถึงบาโจ้ไหมยังไม่ถึงครับฝั่งคุณต่อเมืองยังอ่านได้แล้วจะเป็นเกมส่วนควิกเคาน์เตอร์ซัดด้วยครับปีเตอร์จี้มาคนเดียว ดวลกับคริสเตียนโกมิสดึงเบรกมือกรรมกรส่งต่อมาที่ชาญณรงค์เอาละครับมีพื้นที่มีเวลาโยกซ้ายโยกขวาโอ้โหล้มไปหนึ่งแล้วงัดมาที่จุดนัดพบโอ้โหมงไม่ได้ครับแม่ เขาเรียกว่าตัวเตี้ยไปหน่อยครับเมื่อกี้แล้วจังหวะ2ฝั่งคุณสุภสินเก็บได้แล้วครับแต่ว่าฝั่งคุณต่อเมืองไปแซะมาชนะทิพย์ลูกนี้โอ้โหเสียบอลไปอีกครั้งหนึ่งอะ ดูว่าคู่นี้แม่แล้วดูว่าฝั่งคุณต่อเมืองเอาบอลมาครองอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณสุภสินก็เอาไปครองอีกครั้งหนึ่งอะ แม่มันเสี้ยววิจริงๆอะแล้วมาดูจังหวะนี้ก่อนของสุพนัทเหมือนตาลูกนี้โอ้โหติดเซฟเซฟโอ้โห ยังตีเสมอไม่ได้แล้วครับทางด้านคุณสุภสิน แม่ เซฟได้ไงวะน่ะ คุณสุภสินตีเสมอไม่ได้ก็เพราะสุพนัทยิงไม่เข้าครับเมื่อกี้โอ้โห แล้วได้เวลาเป็นสมควรแล้วตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะ ในช่วงท้ายๆแล้วล่ะครับถือว่าต้องเป็นงานแก้ของทั้งคู่เลยว่าได้ตอนนี้เพราะว่าคุณต่อเมืองเนี่ยนำอยู่1ลูกก็จริงครับแต่ว่าจะประมาทไม่ได้ครับส่วนฝั่งคุณสุภสินนะครับเกมตามอยู่ก็จริงครับแต่ว่าสู้เต็มที่นะแล้วก็มีโอกาสเยอะมากๆแล้วครับตอนนี้ โอ้โหถือว่าออกได้ทุกหน้าแล้วครับ ระหว่างรอทั้งคู่นะครับเดี๋ยวขออธิบายรายการนี้กันนิดนึงนะครับผมรายการนี้นะครับจัดแข่งมาเพื่อให้นักแข่งทุกท่านเนี่ยที่อยากเป็น pro player นะครับที่กำลังลุยในเกมอยู่ตอนนี้นะได้ซ้อมวอร์มมือกันแหละครับเพื่อให้เขาเรียกว่าให้มันคุ้นชินแล้วก็คุ้นมือกับนักเตะกันเนาะ ว่านักเตะคนนี้เล่นยังไงสไตล์ยังไงครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนักแข่งแต่ละคนเนี่ยจะเล่นทีมฟรีสไตล์กันนะครับแต่ว่ารายการ Next Gen ที่ใช้คัดนักกีฬาเนี่ยเขาใช้ทีมไทยลีกเนาะใช้นักเตะการ์ด standard ไทยลีกเท่านั้นแหละครับไม่ได้ใช้ทีมฟรีสไตล์นะก็คือว่ารายการ DB เนี่ยพยายามจะจัดให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วครับ จัดฟรีสไตล์บ้างอย่างโน้นอย่างนี้บ้างครับ รวมๆกันไปนะให้มันเข้าถึงได้ทุกคนแล้วก็ทุกประเภททุกวัยนะยังไงก็ประมาณนี้แหละครับ เอาครับเรากลับมาชมเกมกันต่อแล้วครับในครึ่งเวลาหลังครับอีกเวลาที่เหลือนะ จังหวะนี้ทุ่มเข้ามาเอาละครับโดนทำลายจังหวะไปฝั่งคุณต่อเมืองจะได้สวนลองทิ้งพื้นที่ยาวๆมาจะถึงหรือเปล่าลูกนี้จะแซงไหมลูกนี้โอ้โหบอลเนี่ยมันถึงกองหลังของคุณสุภสินซะก่อนนะแม่ ความเร็วเนี่ยสู้ไม่ได้เนาะ เอาครับจังหวะ2ฝั่งคุณต่อเมืองเก็บได้อีกแล้วมาที่เอกนิษฐ์ปัญญา จีออกซ้ายมาส่งต่อธีรทรเอาละครับแหวกมาได้สวยดวลกับสุพนันดึงจังหวะดึงเบรกมือแล้วก็เปิดมาที่จุดนัดพบโอ้โห เป็น4-2เลยแล้วครับดูว่าลูกนี้เป็นคามาล่าโอ้โห แม่เปลี่ยนลงมาก็สร้างเรื่องเลยครับดูว่าธีรทรจี้มาคนเดียวแล้วก็ดึงจังหวะย้อนแล้วก็ไปต่อครับปาดเข้ามาแล้วก็กามาล่าโอ้โห แม่ตวัดจังหวะเดียวแล้วก็แบบสุดคมไปเลยครับดูว่าธีรทรนะแหวกมาได้สวยแล้วก็ปาดเข้ามาจุดนัดพบตวัดจังหวะหนึ่งครับบอลเปลี่ยนทางมุดเสาเข้าไปเลยลูกนี้ เอาแล้วครับเป็น4-2ครับที่คุณต่อเมืองหนีห่างออกไปอีกครั้งหนึ่งอะแบบนี้ก็จะเป็นงานหนักถึงหนักมากๆของคุณสุภสินแล้วครับโอ้โห ฝั่งคุณต่อเมืองมีการแก้เกมนิดนึงอะ น่าจะเล่นเกมรับมากขึ้นแล้วตอนนี้ ตั้ง defense ด้วยอะแล้วก็ทางด้านคุณสุภสินเนี่ยเปลี่ยนใครแล้วบ้างเดี๋ยวดูได้ตามจอภาพมุมซ้ายบนได้เลยนะครับ เอาครับไม่น่าจะมีการเปลี่ยนตัวแต่ว่าน่าจะมีการแก้เทคนิคแล้วครับตอนนี้เนาะ เอาครับถือว่ายังมีเวลาทางด้านคุณสุภสินเนาะ ตามอยู่2ลูกก็จริงครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ครับเพราะว่าในรายการ EMTC เนี่ยเคยสร้างดราม่าแล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์มาแล้วครับแม่เขาเรียกว่าบอลลองเชียร์มันสุดๆไปเลยครับถือว่าเก่งมากเนาะใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้ครับในช่อง E-League Thailand นะครับผม ไปติดตามกันได้นะครับ เอาครับการครองบอลของคุณสุภสินพงษ์สุวรรณจ่ายออกมาลูกนี้วันทูได้สวยสุภนันท์ปาดเข้ามาติดธีรทรแล้วครับฝั่งคุณต่อเมืองเคลียร์มาก่อนนะโอ้โห ซื้อเกมรับแล้วนะครับตอนนี้ แหมถ้าเลือกไปเล่นหน้าตูเนี่ยอาจจะโดนจิ้มไปยิงก็ว่าได้บอกได้เลย ทุ่มเร็วมาแล้วครับวีระเทพป้อมพันธ์จุดพลุยาวๆขึ้นหน้ามาเป้าหมายอยู่ที่ลาเนียวเก็บได้ไหมมาที่เนเกป้าโยกเข้าขวาแล้วก็โอ้โหจะพลิกหาจังหวะยิงแต่ว่าโดนจิ้มไปก่อนฝั่งคุณต่อเมืองก็หวดยาวขึ้นหน้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับตอนนี้ จ่ายมาแล้วก็โอ้โหจ่ายเสียไปหน่อยครับแล้วฝั่งคุณต่อเมืองจะสวนได้ไหมมาที่เนเกป้า ย้อนมาที่บุคคอลี่ครับเอาละครับลูกนี้เกอร์สันโรดิเกตเล่นสั้นๆกับเนเกบ้าบอลชัวสคูอีกแล้วลูกนี้ถึงหรือเปล่าถึงเนเกป้าซะด้วยครับดึงจังหวะลูกนี้ดวลกับวีระเทพยังไม่ส่งยังไม่รีบยังไม่จ่ายลูกนี้พลิกซ้ายพลิกขวาดูครับม้วนไม่ได้สวยโอ้โหลูกนี้จี้มาแล้วครับเอาละครับมีพื้นที่ลูกนี้เนเกป้า double touch โอ้โห ดีแล้วครับแต่ว่ายังดีไม่สุดนะแม่ยิงไปติดบล็อกซะก่อนนะแล้วฝั่งคุณต่อเมืองยังได้ครองบอลต่อเนื่องแล้วครับออกซ้ายมาที่ธีรทรบุญมาทัน โกอุ้มแล้วครับลูกนี้ดึงซ้ายดึงขวาโยกอยู่ครับเล่นอยู่ริมเส้นแล้วก็ลูกนี้ยังไม่ออกซะด้วยโอ้โหดูครับมาที่เอกนิษฐ์ fake shot ไปโอ้โหดูว่ามุดมาได้ไงครับเนี่ยแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญาโอ้โห สุดๆไปเลยอะเพนี้ของคุณต่อเอ๋ยต่อเมืองอะแม่ ต้องยอมแล้วครับดูว่า เอกนิษฐ์แหวกสองครับแล้วก็ดึงเข้าขวาแปรนิ่มๆเลยครับลูกนี้ แล้วแปรได้คมแบบโอ้โหโคนเสาเลยฮะ ดูว่าธีรทรแหวกมาแล้วบอลไม่ออกซะด้วยครับ สุดท้ายเป็นเอกนิษฐ์นะดึงซ้ายดึงขวาโยกแหวกสองจี้มาคนเดียวหักเข้าขวาแล้วก็แปรโอ้โห บอลเนี่ยมันค่อยๆเลียดกลิ้งเข้าโคนเสาไปเลยครับลูกนี้ เอาละครับเป็น5-2ครับแล้วก็อาจจะเป็นประตูต่อฝาโลงก็ว่าได้ลูกนี้ เกมไปกันต่อแล้วครับฝั่งคุณสุภสินจะไล่มาได้หรือเปล่าลาเนียวจ่ายออกมาจอห์นบาโจลูกนี้จี้มาคนเดียวแหวกมาหนึ่งแล้วก็มาที่โอ้โหดูครับติดเซฟเหลือจะเชื่อครับแต่ว่าน่าจะโดนจับล้ำหน้าไปก่อนนะลูกนี้ ดูครับจ่ายมาแล้วก็โอ้โหถลำไปแบบโอ้โห ครึ่งตัวครับ แต่ว่าจังหวะล้ำเนี่ยไม่สำคัญเนาะอยากรู้ว่าคุณเซฟได้ไงครับเมื่อกี้โอ้โห ฝั่งคุณต่อเมืองครับตั้งแต่ขึ้นมาแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปเลยครับโอ้โห ผลสรุปว่าเป็นทางด้านคุณต่อเมืองจากคลับ JAAB อีสปอร์ตทำได้นะครับล้มชนะคุณสุภสินจากคลับ SMT ไปได้5-2แบบสุดมันนะในเกมนี้ โอ้โหเป็นฟูลทีมไทยที่โคตรจะมันนะแม่สถิติหลังเกมนะครับทางด้านคุณต่อเมืองนะครองบอลไป 56% ยิงไป8ครั้งตรงกรอบ6ครั้งแล้วก็ได้มา5ประตูแล้วครับเซฟไป2ครั้งนะส่วนทางด้านคุณสุภสินพงษ์สุวรรณจากคลับ SMT นะครับครองบอล 14% แล้วก็ยิงไป5ครั้งตรงกรอบ4ได้มา2ประตูแล้วก็เซฟไป2ครั้งแล้วครับในเกมนี้ผลสรุปว่าก็เป็นทางด้านคุณต่อเมืองครับเอาชนะไปได้5-2นะครับผมแล้วก็คว้าแชมป์เป็นสมัยที่3ของตัวไปครองได้สำเร็จยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนทางด้านคุณสุภสินนะครับลงแข่งครั้งแรกเข้าชิงเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับไว้มาลุยกันใหม่นะครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube DB eFootball กันด้วยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้นะครับวันนี้ DB ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ